คุณผู้ชมเคยสังเกตไหมคะว่าการพัฒนาภาคอุตสาหกรรมมักเดินสวนทางเสมอค่ะกับชาวบ้านแล้วก็ชุมชนในบริเวณใกล้เคียง อย่างกรณีของศาลปกครองกลางที่ได้ระงับโครงการ เจ็ดสิบหก โครงการบริเวณพื้นที่มาบตาพุดและบริเวณใกล้เคียง ซึ่งก็ได้ส่งผลให้ชาวบ้านและชุมชน ซึ่งเคยต่อสู้มาอย่างยาวนานนั้น พอใจกับคำสั่งยกเลิกดังกล่าวค่ะ แต่สำหรับภาคธุรกิจอุตสาหกรรมนั้นเห็นว่าเรื่องนี้จะเป็นปัญหาในการลงทุนของประเทศ
อย่างที่ผมได้เรียนวันนี้เนี่ย เรา เราก็ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม อย่างอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะไม่ได้ เราก็ยังเชื่อว่ามลพิษในมาบตาพุดยังไม่ได้ถึงขั้นวิกฤต ที่ที่บอกว่าจะต้องหยุดทันทีทันใดนะครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นมีผลกระทบต่อชุมชนและชาวบ้านในพื้นที่อย่างไร คุณดารินหอวัฒนกุล ทีมข่าวทีนิวส์เดินทางลงพื้นที่จังหวัดระยองเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ค่ะ
พื้นที่มาบตาพุดจังหวัดระยอง เป็นที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรมและท่าเรือ เริ่มจัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตามนโยบายของรัฐบาลขณะนั้น ที่ต้องการพัฒนาประเทศไปสู่ภาคธุรกิจอุตสาหกรรม เมื่อทีมข่าวทีนิวส์ได้เดินทางเข้าไปตรวจสอบภายในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดที่ตั้งอยู่ร่วมกับนิคมอุตสาหกรรมต่างๆ เราพบว่าในพื้นที่พัฒนาอุตสาหกรรมแห่งนี้ ยังคงมีปัญหาการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อม และอาชีวอนามัย กากของเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม กลายเป็นขยะกองมหึมา คุณภาพอากาศที่ต่ำกว่ามาตรฐาน ทั้งจากฝุ่นละอองและกลิ่น สร้างผลกระทบไปยังพื้นที่ซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับนิคมอุตสาหกรรมด้วย ในอดีตที่นี่คือโรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคาร ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากมลพิษในนิคมอุตสาหกรรมแห่งนี้ ครูและนักเรียนหลายคนต้องล้มป่วยจากโรคระบบทางเดินหายใจและโรคผิวหนัง จนท้ายที่สุดโรงเรียนแห่งนี้ต้องย้ายออกจากพื้นที่เพื่อหนีมลพิษ เช่นเดียวกับลุงน้อยใจตั้งชายชราวัย เจ็ดสิบ ปี ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหามลพิษที่เกิดขึ้นในมาบตาพุดเพราะอาศัยอยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรม เล่าให้ทีมข่าวทีนิวส์ฟังถึงเรื่องราว ตั้งแต่เริ่มมีการก่อสร้างนิคมแห่งนี้ การขยายตัวต่อเนื่องอย่างรวดเร็วของโรงงาน โดยไม่มีเขตพื้นที่กันชน สร้างผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก
ลุงบอกจริงบางครั้งลุงคิดคิดแล้วลุงร้องไห้ ว่าเออเนี่ยทำไมคนระยอง ไอ้การเจริญมันเติบโตขึ้นจริงแต่ความเป็นอยู่ของคนท้องที่จริงๆเนี่ยมันยิ่งด้อยลงด้อยลง
ไม่เพียงเท่านั้นสิ่งที่สร้างความเจ็บปวดให้กับชายชราวัย เจ็ดสิบ ปีมากที่สุด คือการสูญเสียบุคคลเป็นที่รักในครอบครัวไปถึง ห้า คน ด้วยโรคมะเร็ง ภรรยาก็กำลังป่วยอยู่ในขณะนี้ ขณะที่ตัวลุงน้อยเองก็มีอาการปวดหัวอยู่บ่อยๆ แต่ก็ไม่กล้าไปพบหมอ เพราะกลัวจะทำใจไม่ได้กับสิ่งที่อาจได้รับรู้
เกิดมาได้เจ็ดสิบกว่าปีทำไมเราจะต้องมาเจอไอ้กรรมแบบนี้ตั้งห้าหกคนนี้ และอนาคตต่อไปเนี่ยไม่รู้ลุงจะไปก่อนหรือยายจะไปก่อนนะลุงไม่รู้อย่างเงี้ยนะ
ทีมข่าวทีนิวส์พบว่าภายในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมยังคงมีการก่อสร้างโครงการเพิ่มเติมแม้ศาลปกครองกลางจะมีคำสั่งให้ระงับก็ตามเพราะยังมีความเห็นต่างจากนายชาญชัยชัยรุ่งเรืองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมว่าสามารถดำเนินการก่อสร้างที่ค้างอยู่ต่อไปได้ขณะที่ชาวบ้านมองว่าจะต้องทำตามคำสั่งของศาลจึงมีการแจ้งความให้ดำเนินคดีกับนายชาญชัยในข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
แจ้งความดำเนินคดีกับรัฐมนตรีชาญชัยชัยรุ่งเรืองเพราะว่าไปพูดเองว่าไม่หยุดดำเนินการไม่มีอำนาจสั่งให้หยุด ถึงแม้มีคำสั่งศาลก็ตามแต่ไม่มีอำนาจสั่งให้หยุดชัดเจนว่าโดยปฏิบัติเนี่ยราชการต้องปฏิบัติหน้าที่ตามอำนาจหน้าที่และต้องยึดมั่นตามคำสั่งศาลนี่คือระเบียบปฏิบัติของราชการ
ไม่ว่าที่สุดแล้วกรณีมาบตาพุดจะมีข้อสรุปเช่นไรแต่ชาวบ้านที่นี่ก็ยืนยันว่าพวกเขาไม่เคยต่อต้านสิ่งที่รัฐบาลกำลังทำอยู่หากเพียงแต่ทุกสิ่งจะต้องอยู่บนพื้นฐานความสมดุลถ้าเศรษฐกิจของประเทศหมายถึงการที่นิคมอุตสาหกรรมแห่งนี้สามารถตั้งอยู่ได้ชาวบ้านที่นี่ซึ่งถือเป็นผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงก็จะต้องอยู่ได้ด้วยเช่นกัน darinreporter ทีมข่าวทีนิวส์รายงาน